ได้ยิน คำอุปมาว่าชีวิตเนี่ยเหมือนการเดินทาง ของอุปมานี้ก็ต้องขยายความหรือว่า เพิ่มเติมหน่อยนะว่า เดินทางในที่นี้เนี่ยหมายถึง เดินเท้านะไม่ใช่นั่งรถ เพราะว่า ถ้าชีวิตเหมือนกับการนั่งรถนะมันดูว่าจะง่ายไป แล้วก็หมายความว่า คนที่ไม่มีรถ หรือคนยากคนจนก็จะลำบากกว่า ซึ่งที่จริงมันไม่ใช่นะ ชีวิตคือการเดินทางด้วยเท้า และการที่เรา จะเดินทางด้วยเท้าได้เนี่ยนะมันต้องอาศัย ขาสองข้าง ที่ช่วย พยุงให้เราอยู่ใน สภาวะที่สมดุลนะ ถ้าขาสองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากัน การเดิน ก็จะลำบาก ขาสองข้างที่เท่ากันมันช่วยทำให้เราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่สมดุล ที่ทำให้สามารถจะเคลื่อนไปข้างหน้าได้ อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ทุลักทุเล นั่นก็หมายความว่า ชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ประคับประคองตนให้อยู่ในภาวะที่สมดุล ซึ่งเมื่อ ตอนบ่ายนี่นะ พวกเราที่มาจากโรงพยาบาลเลยก็ได้คุยกันเรื่องนี้พอสมควร แต่คิดว่าก็น่าจะ พูดขยายความ ให้มากขึ้น ว่าเวลาพูดถึงคำว่าสมดุลหมายถึงอะไรนะ การดำเนินชีวิตเราต้องมีความสมดุล ระหว่าง กายกับใจ อันนี้มันเป็น คู่ที่สำคัญมากนะ เพราะชีวิตเราเนี่ยจริงๆแล้วก็ ทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีเท่านี้แหละเกิดมาก็มีกายกับใจเนี่ยเป็นหลัก ชีวิตคนสมัยนี้เนี่ย จะเทน้ำหนักไปที่กายซะเยอะ ส่วนใจเนี่ยนั้นไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่ วันวันหนึ่ง24 ชั่วโมงเนี่ย เราให้เวลาไปกับเรื่องของกายเนี่ยเยอะทีเดียว ถ้าไม่นับเรื่องการนอนนะซึ่งก็เป็นเรื่องการพักกายซะเยอะ8 ชั่วโมง แต่ว่าใจอาจจะไม่ได้พักเลยก็ได้นะ8 ชั่วโมงหรือ7 ชั่วโมงที่เรานอนเนี่ย แค่กายที่พักนะแต่ว่าใจไม่ได้พักใจก็ ฝันนะ บางคน นอนหลับตื่นขึ้นมาก็ รู้สึกว่าไม่ได้พักใจเท่าไหร่ แต่สมมติเราตัดเรื่องการนอนทิ้งไปเนี่ยเอาแค่ว่า16 ชั่วโมงที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ กินการทำงาน นะ มันก็เป็นเรื่องของการ หาสิ่งมา บำรุงเลี้ยงร่างกายทั้งสิ้น เราใช้เวลาการกินอาหารวันหนึ่งก็2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง นะ อันนี้รวมถึง เวลาที่ใช้ไปกับการไปหาของมากินด้วยหรือว่าปรุงอาหาร เราใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะแต่ละวันสำหรับการ เข้าห้องน้ำนะ มันก็เป็นการชำระกาย แต่ว่า เราให้เวลากี่มากน้อยสำหรับการชำระใจ แม้แต่การถ่ายหนักถ่ายเบานะมันก็เป็นเรื่องของการเอาของเสีย จากร่างกายออกไปนะ แต่ว่า เราให้เวลาการชำระสิ่งที่มันเป็นพิษในจิตใจเนี่ยออกไปกี่มากน้อย เดี๋ยวนี้เราก็ให้เวลากับงานการเยอะมากนะ 8-9 ชั่วโมงแต่นี้บางทีก็10 ชั่วโมงด้วยซ้ำเราทำงานเพื่อได้มีเงิน แต่เงินที่ได้มาเนี่ยเราใช้ไปกับเรื่องอะไรนะ ก็เป็นเรื่องของการบำรุงกายหรือว่าบางทีก็เป็นการปรนเปรอกายด้วยซ้ำอาหารเสื้อผ้า บ้านเรือนรถยนต์นะ โทรทัศน์นะ หรือว่าเทคโนโลยีเพื่อใช้ในความบันเทิงนะมันก็เป็นเรื่องของการปรนเปรอกายซะเยอะนะ แต่ว่าเรื่องการ บำรุงจิตใจ ก็เรียกว่ามีน้อย ไอ้ความบันเทิงนะ ที่เราทุ่มเทเงินทองแล้วก็เวลาไปเนี่ย บ่อยครั้งมันก็เป็นการปรนเปรอตาหูจมูกลิ้นกายนะ แต่ว่า มันจะปรนเปรอใจก็ ในสัดส่วนที่น้อยกว่าเรื่องของกายซะเยอะ งั้นถ้าเราพิจารณาดูในชีวิตของเราแต่ละวันหรือว่าตลอดทั้งปีหรือว่าตลอดทั้งชีวิตเลยเนี่ย ก็จะพบว่า เราให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับเรื่องของกายซะเยอะมาก เงินทองนะข้าวของ ที่หามาได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการ นะ บำรุงกายทำให้เกิดความสะดวกสบายทางกายนะ แต่ว่า จิตใจเนี่ยถูกละเลยไปไม่น้อยทีเดียว อาหารกายนะเรา เสพเยอะมากนะแต่อาหารใจเรามีน้อย เราพักกาย วันหนึ่งเนี่ยหลายชั่วโมงนะแต่ว่าพักใจมีบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องความไม่สมดุลระหว่างกายกับใจนะ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดปัญหานะกับผู้คนเพราะว่า พอไม่ได้สนใจให้ความสำคัญกับเรื่องของจิตใจ คนก็เลยมีความทุกข์นะมีความเครียดมีความวิตกกังวล มีความกลัดกลุ้มใจซะเยอะ ถึงแม้ว่า จะอยู่ในบ้านหรูนะมี สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย มีเสื้อผ้าอาภรณ์ราคาแพงสวมใส่ นะ แต่ว่าข้างในใจเนี่ยนะ มันอ่อนล้านะ หรือว่า พร่องนะ พร่องความสุข นะรวมทั้งพร่องความสงบด้วย ดังนั้นการสร้างความสมดุลระหว่างกายกับใจเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานนะของการดำเนินชีวิต คราวนี้ถ้าเราพิจารณาต่อไปเนี่ย เมื่อเราจะให้ความสำคัญกับจิตใจมากขึ้นเนี่ย มันก็ต้องคำนึงเราก็ต้องคำนึงความสมดุลนะอีกคู่หนึ่งนะ ใจเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วย เหตุผลหรือความคิดนะ ส่วนหนึ่งกับอารมณ์และความรู้สึกอีกส่วนหนึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยนะ ไม่ค่อยมีความสมดุลกันนะระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ ระหว่างความคิดกับความรู้สึก คนสมัยนี้เนี่ยนะเรื่องของเหตุผลเนี่ยนะ เรียกว่า มีความฉลาดมากในการคิดในการไตร่ตรองในการหาเหตุผล นะ มีความรู้มากขึ้น รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แต่บ่อยครั้งเนี่ย ไม่สามารถจะทำ ในสิ่งที่ เรารู้ว่าดีได้ เพราะอะไรเพราะใจเนี่ย มันไม่คล้อยตามหรือว่า ใจไม่มีพลังพอนะที่จะทำ อย่างที่ เหตุผลหรือว่าความคิดเนี่ย มันบอกเรา หลายคนก็รู้นะว่า เหล้าเนี่ยมันไม่ดีบุหรี่ไม่ดีนะ แต่ว่า จิตใจก็อ่อนแอนะ ไม่สามารถที่จะบังคับจิตให้ ห่างไกลจากบุหรี่ยาเสพติดได้ จิตใจอ่อนแอ <coughs> ทั้งที่ถ้าจะให้ แจกแจงว่าบุหรี่มันมีโทษอย่างไรนะเรามีโทษอย่างไรก็พูดได้ อันนี้เราถึงอบายมุขอย่างอื่นด้วยนะเช่นเล่นหวยนะ หลายคนก็ติดหวยทั้งที่รู้นะว่า มันสิ้นเปลืองมากนะ แทงหวยไป ไอ้ที่จะได้กลับมาเนี่ยน้อยกว่าที่เสียไปเยอะ หรือว่าเล่นการพนันเนี่ย ก็สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง แล้วก็สร้างปัญหากับครอบครัว เพราะว่าหมดเงินไปเพราะการพนัน เป็นหนี้เป็นสิน จนกระทั่งบางทีก็ต้องเอาข้าวของ ในบ้านไปจำนำนะไปขายเพื่อจะมีเงินมาเล่น ก็รู้นะว่ามันไม่ดีแต่ห้ามใจไม่ได้ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีโยมคนหนึ่งก็มาเล่าให้ฟังนะน้องสาวเนี่ยอยู่เมืองนอกเนี่ย ทำมาค้าขายก็ทำได้เจริญมากนะ ได้เงินมา สะสมมาเป็นร้อยล้าน นะ แต่ว่าภายในเวลา 2-3 ปีก็หมด เพราะว่าติดพนันเป็นผู้หญิงด้วยนะ ติดพนันนะ เจ้าตัวก็รู้นะว่ามันไม่ดีนะเล่นแล้วมีแต่เสียแต่ว่า ห้ามใจไม่ได้ มันมีคำพูดว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ ดีชั่วรู้หมดเนี่ยรู้เนี่ยก็คือรู้ด้วย ความคิดนะ ใช้เหตุใช้ผลก็จำแนกแยกแยะได้ว่า อบายมุขเนี่ยมันมีโทษมากกว่าคุณ จะไปแนะนำลูกก็แนะนำได้นะ แนะนำเพื่อนก็แนะนำได้แต่ว่า ห้ามใจตัวเองไม่ได้ เรียกว่าจิตใจอ่อนแอนะ ก็เลยพ่ายแพ้ต่อกิเลส บางคนก็รู้นะว่า ติดเกมเนี่ยติดเกมออนไลน์เนี่ยมันไม่ดีนะ เพราะว่า เสียเวลาไปกับมันจนไม่เป็นอันทำงาน มีบางคนเนี่ย เล่นจน ถูกไล่ออกจากงานนะ ถูกไล่ออกจากงานแล้วยัง ก็เสียใจไปเดี๋ยวเดียวก็ กลับมาเล่นใหม่นะ ก็กลับบอกว่าดีเหมือนกันนะ เล่นทั้งวันทั้งคืน รู้ทั้งรู้นะว่ามันเสียสุขภาพนะถ้าไม่ได้หลับไม่ได้นอน นะแต่ก็ว่า ห้ามใจไม่ได้ ในประเทศเกาหลีมีคนหนึ่งเนี่ยถูกไล่ออกจากงานเนี่ยแทนที่จะเสียใจกับดีใจนะกลับบ้านนี่เล่น non stop เลยเนี่ย36ชั่วโมง เล่นเกมนะ บอกว่าตายคาเครื่องเลย หัวใจวายเพราะว่า ไม่ได้พัก กินก็กินหน้าเครื่อง นะ แล้วก็ไม่ได้นอน ไอ้ที่ตายเพราะติดเกมนี่มีเยอะนะไม่ใช่เฉพาะว่าเสียหาย เพราะงานการไม่ทำ นะหรือว่า บ้านเรือนไม่รับผิดชอบ มีบางรายติดเกมจนกระทั่งปล่อยให้ลูกตายเพราะว่าไม่มีอาหาร นะ ไม่ได้ให้อาหารไม่ได้ให้นมลูกนะ มีนะ ศาลตัดสินจำคุกเลยทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย อันนี้เรียกว่า เหตุผลกับอารมณ์หรือความคิดความรู้สึกเนี่ยมันไม่ไปด้วยกันเรียกว่าไม่สมดุล มองในแง่นึงก็คือจิตใจอ่อนแอ นะ ขณะที่ ความรู้นะความคิดเนี่ยนะไปไกลแล้ว มีพลังในการคิดมากแต่ว่าจิตใจอ่อนแอ หรือบางทีเราจะพูดอีกแง่หนึ่งก็ได้ว่า จิตใจเนี่ยนั้นมันถูกอารมณ์ครอบงำนะ โดยเพราะความโลภความหลงเนี่ยมันครอบงำจนกระทั่ง บางที มันกลับมาครอบงำไอเหตุผลความคิดนะ ทำให้คิดผิดเพี้ยนไปก็มีไอ้แบบนี้ก็เป็นปัญหาอีกแบบหนึ่งนะ มี เพื่อนคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังนะ แม่นี่ก็อายุประมาณสัก80แล้ว80กว่าแล้วนะ85ได้แล้วมั้ง เพราะเจ้าตัวนี้ก็60เข้าไปแล้ว แม่เนี่ยสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะ แล้วก็เริ่มเป็นเบาหวาน พ่อนี่ก็พยายามควบคุมอาหารของแม่ ลูกเนี่ยก็พยายาม นะควบคุมอาหาร นะขอร้องว่าแม่เนี่ยอย่ากิน อาหารประเภท หวานเนี่ยเยอะ ก็เคยห้ามนะไม่ให้แม่เนี่ยกินพวก ข้าวเหนียวทุเรียน นะทองหยิบทองหยอด แม่ก็ขอร้องลูกนะว่าแม่ว่า ให้แม่กินเถอะ อีกไม่นานแม่ก็ตายแล้วนะ ขอร้องลูกนะ ลูกก็ใจอ่อนนะก็ให้แม่กิน นะแม่พูดแบบนี้ก็น่าสงสารนะอีกไม่นานแม่ก็ตายแล้ว ต่อมาเนี่ยลูกอยากจะชวนแม่เนี่ยเข้าวัดนะไปปฏิบัติธรรมไปฟังธรรมเพราะว่า อายุแม่ก็ใกล้แล้วนะ ถ้าได้ฟังธรรมะ นะได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เวลาจะตายก็จะได้ไม่ทุรนทุราย ทำใจได้หรือว่าวางใจถูก ถึงเวลาจะตายก็ตายสงบ ก็ชวนแม่เข้าวัดไปปฏิบัติธรรม แม่ก็ผัดผ่อนนะให้ผลว่า เอาไว้วันหลังเถอะนะ แม่ยังอยู่ได้อีกนาน <laughs> นะ พอจะกิน ของที่ชอบนะ ก็อ้างว่า อีกไม่นานแม่ก็ตายแล้ว นะ แต่พอลูกชวนเข้าวัดปฏิบัติธรรม นะกิเลสมันไม่ชอบไง มันก็เลยสรรหาเหตุผลว่าโอ๊ยอีกนานนะกว่าแม่จะตายนะเอาไว้วันหลังเถอะ อันนี้เรียกว่าอารมณ์มันครอบงำนะ จนกระทั่งบิดพลิ้วนะ สรรหาเหตุผลสารพัดมาเพื่อที่จะตอบสนองกิเลส อันนี้ก็แสดงว่า นะ เหตุผลเนี่ยหรือว่าความคิดเนี่ยมันไม่สามารถจะต้านทาน ไอ้กิเลสได้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี รู้คุณรู้โทษเนี่ย นะ มันพ่ายแพ้ต่ออำนาจของกิเลส นะ กิเลสมันก็สามารถที่จะ สรรหานะเหตุผลมาจนกระทั่ง เราก็หลงเชื่อนะยอมทำตามมัน อันนี้ก็เลยเป็นความไม่สมดุลนะระหว่าง เหตุผลกับอารมณ์หรือความคิดความรู้สึก นะซึ่งคิดว่าเป็นปัญหาทุกคนนะ ไม่มากก็น้อย ความคิดมันอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าความรู้สึกมันไปอีกอย่างหนึ่ง นะและบางครั้งเนี่ย ไอ้อารมณ์ความรู้สึกมันก็แรงจนกระทั่งความคิดมันทานไม่อยู่ หรือบางครั้งเนี่ยคิดว่าจะทำสิ่งดีๆแต่ว่าใจมันไม่มีพลังอะนะ ใจมันอ่อนแอ บางทีเราก็เห็นปรากฏการณ์นี้กับลูกของเรานะ อยากจะให้ลูกนะขยันเรียนอยากจะให้ลูก อย่าไม่ติดเกมนะแต่ว่าลูกก็ทำไม่ได้ อันนี้เรียกว่าจิตใจอ่อนแอ นะเพราะว่าพ่ายแพ้ต่ออำนาจกิเลส ถ้าคนเรานี่ถ้าไม่สามารถจะทำให้มันเกิดความสมดุลได้นะระหว่าง เหตุผล นะกับอารมณ์ หรือว่าความคิดกับความและความรู้สึกเนี่ย มันก็จะเป๋นะชีวิตเราก็จะเป๋ มันจะเอียงกระเทเร่ไปทางด้านของการ สนองตอบหรือปนเปื้อกิเลสนะ ไอ้ความสมดุลอย่างนี้จะเรียกแบบนึงก็ได้ว่าความสมดุลระหว่างสมองกับหัวใจนะ สมองกับหัวใจ อันนี้ก็รวมถึงว่าบางคนเนี่ยคิดดีนะคิดบ้าคิดดู มีความคิดเนี่ยฉลาดหลักแหลมนะแต่ว่าบางที หัวใจเนี่ยมันแห้งแล้ง นะขาดเมตตาก็มี อันนี้เราจะพบได้นะในหมู่คนที่เขามีวิชาความรู้เยอะ คนที่เป็นหมอคนที่เป็นวิศวกร นะคนที่เรียนเก่งเนี่ย สมองเนี่ยเขามีพลังมากนะ แล้วก็ เข้มแข็งนะแต่ว่าหัวใจนี่อ่อนแอ นะ ไม่มีความเมตตากรุณาหรือว่าความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ อันนี้ก็เป็นความไม่สมดุลอีกแบบหนึ่งนะของ สมองกับหัวใจหรือว่าเหตุผลกับอารมณ์ อารมณ์ที่ดีมันก็มีนะไม่ใช่ว่าอารมณ์นี่จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไป ความเมตตากรุณา นะความ อ่อนน้อมถ่อมตน หรือว่าความใจเย็นนั้นเนี่ย หรือแม้กระทั่งความสงบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของอารมณ์เหมือนกัน อย่างที่เขาเรียกว่า EQ ก็คือเนี่ยคือการพัฒนา อารมณ์นะ ให้มันได้พอให้มันพอฟัดพอเหวี่ยงหรือว่าทัดเทียมกับ เหตุผลหรือว่าความรู้ นะ สมัยนี้เราไปเน้นเรื่องการพัฒนา IQ มากนะ ในโรงเรียนก็สอนแต่เรื่องของการใช้ เหตุผลการคิดไวคิดเก่งนะ เป็นในเรื่องของ การคิดซะเยอะ แต่ว่า ไม่ได้พัฒนาเรื่องของอารมณ์ นั้นเด็กก็มีปัญหา พ่ายแพ้ต่อกิเลส นะ หรือว่าไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตเนี่ยให้มีความสมดุลได้ สมัยนี้ก็เน้นมากขึ้นนะเรื่องของEQ นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะในโรงเรียนนะก็ยังเน้นแต่เรื่องของ IQ เน้นเรื่องของการ เรียนให้เก่งโดยอาศัย การใช้ความคิดการท่องการจำนะ เดี๋ยวนี้เด็กของเราเนี่ยเรียนกันเยอะๆเนี่ยปีละ 1,200 ชั่วโมงเนี่ย ก็ไม่ได้มีความสุขขึ้นเลยแล้วก็ เอาความจริงก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เรียนเนี่ยมันเป็นเน้นแต่เรื่องของสมองซะเยอะ แต่ว่าไม่ได้พัฒนาเรื่องของหัวใจเรื่องของอารมณ์ เรื่องความสมดุลเนี่ยมันจะที่พูดมานี่มันก็อาจจะพูดอีกอย่างนึงก็ได้ว่า สมัยนี้ในเรื่องการคิดเก่งคิดเร็วคิดไวคิดได้ทน คิดได้นาน อ่านหนังสือได้หนักๆได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง นะหรือว่าทำงานที่ใช้ความคิดได้นะเป็นวันๆแต่ว่า ไม่รู้จักวิธี วางความคิดหรือว่าหยุดความคิด คิดเก่งนี่ดีนะ แต่ว่ามันต้องมีอีกอย่างนึงที่คู่กันคือว่า รู้จักหยุดคิดวางความคิดได้ เพราะว่าถ้าคิดเก่งเนี่ย นะบางทีมันคิดไม่หยุดนะ คนเดี๋ยวนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับจิตใจฟุ้งซ่าน เพราะว่าสมองมันคิดเรื่อยคิดไม่หยุดนะ แล้วคิดสารพัด แล้วบางทีคิดหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน แต่ว่าไม่สามารถที่จะหยุดความคิดได้ มันก็เหมือนกับรถยนต์นะรถยนต์ที่เครื่องแรง นะ ขับเคลื่อนได้เร็ว แต่มันไม่มีเบรกอะ รถยนต์เนี่ยไม่ว่าคันไหนนะ ยี่ห้อไหนราคาแพงแค่ไหนถ้ามันมีแต่ คันเร่งนะ แต่ว่ามันไม่มีเบรกเนี่ยก็คงไม่มีใครนั่งนะ จะนิมนต์นะเกจิอาจารย์อย่างหลวงพ่อคูณนั่งท่านคงไม่เอาเหมือนกันนะถ้ารถ ที่ท่านนั่งไม่มีเบรกนะ จิตใจเราเป็นอย่างนั้นนะ ก็คือว่า จิตใจเราคือคิดเก่งคิดไวคิดได้นานนะแต่ว่ามันหยุดคิดไม่ได้ เปรียบอีกอย่างก็เหมือนกับเครื่องบินนะ ขับเครื่องบิน สามารถที่จะ พาเครื่องบินเหินขึ้นฟ้าได้ นะแต่ไม่รู้วิธีที่จะเอาเครื่องลง นะ นักบินคนไหนเนี่ยที่ เก่งนะในการพาเครื่องขึ้นฟ้านะ แต่ว่า เอาเครื่องลงไม่ได้เนี่ย มันก็จะลงเอยอย่างเดียวคือว่าเครื่องตกแบบ crash landing ภาษาฝรั่ง crash landing คือกระแทกนะ ลงได้อย่างเดียวคือกระแทกนะ นักบินที่เก่งเนี่ยเขาก็ต้องเรียนรู้ทั้งวิธีเอาเครื่องบินขึ้นแล้วก็เอาเครื่องบินลง เวลาลงก็จะได้ลงแบบนิ่มนะเรียก soft landing คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะ หยุดคิดไม่ได้ จนกระทั่ง บ้าก็มี หรือว่าจนกระทั่งซึมเศร้าไปเลยก็มี แล้วคนเหล่านี้นะวิธีเดียวที่จะหยุดคิดได้นะ ก็คือฆ่าตัวตาย ไอ้ที่ฆ่าตัวตายนี่เพราะมันสมองมันคิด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 ไม่หยุดสักที หลับนี่ก็คิดนะและที่คิดเนี่ยก็คิดแต่เรื่องที่แย่ๆร้ายๆคิดสับสนปนเปคิดแต่เรื่องที่ทำให้เศร้าซึม พวกนี้ทรมานนะ กินยานอนหลับก็ไม่ได้ช่วย สุดท้ายก็มีทางเลือกทางเดียวหรือทางออกทางเดียวที่เขาคิดได้ก็คือ จบชีวิตตัวเองซะมันจะได้หยุดคิด อันนี้ก็เหมือนกับเครื่องบินนะที่ ขึ้นฟ้าได้แต่ว่าลงไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นถ้าจะลงก็ลงอย่างเดียว ก็คือ จนกระทั่งน้ำมันหมดหรือไม่ก็ปล่อยให้เครื่องเนี่ยมงดินนะอันนี้เรียก crash landing แต่ถ้าคนที่เขาฝึกใจฝึกจิตไว้ดีนะเขาไม่เพียงแต่รู้ว่า วิธีคิดเนี่ยคิดอย่างไรคิดมีวิธีคิดกี่แบบ คิดแบบสังเคราะห์คิดแบบวิพากษ์วิจารณ์ นะคิดแบบมีตรรกะเนี่ยแต่เขารู้วิธีที่จะวางความคิดได้ ซึ่งก็ทำให้นะชีวิตเนี่ยนะ มันไม่กลายเป็นทาสของความคิดนะ เพราะความคิดพอคิดไปนานๆเนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าเราคิดนะ ไม่ใช่เราคิดมันนะมันนะใช้เรา เราไม่ได้ใช้ความคิดแล้วนะความคิดมันใช้เรา ถ้าเราไม่รู้จักรู้เท่าทันหรือรู้จักวางความคิดหรือว่าเป็นนายความคิด อันนี้ก็เป็นความสมดุลอย่างหนึ่งนะที่คนสมัยนี้เนี่ยขาดไป เป็นเพราะการศึกษาก็ดี การร่ำเรียนหรือแม้แต่ แรงกดดันในการทำงาน รวมทั้ง วิถีชีวิตของคนสมัยนี้มันกระตุ้นให้เรา เห็นความสำคัญของการคิด พอจะคิดเก่งแล้วเนี่ยนะ ก็จะเรียนเข้ามหาวิทยาลัยที่ ดีๆคณะที่มีโอกาสจะหางานทำได้ง่าย แล้วก็ได้เลือกเรียน ได้อาชีพที่ดีนะ มีความเจริญก้าวหน้าในทาง ทรัพย์สินเงินทองสถานะตำแหน่ง แต่ว่าเรื่องการวางความคิดให้เป็นเนี่ยก็ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกันเท่าไหร่ ทั้งที่มันเป็นพื้นฐานของการมีชีวิตที่ผาสุกสงบเย็น และที่จริงแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ เราสามารถจะคิดได้ดีคิดได้อย่าง มีทิศทางด้วย เพราะถ้าวางความคิดไม่เป็นนี่มันคิดมั่วหมดเลยนะคิดวกวน เพราะวางความคิดไม่ได้ แล้วก็สมองก็จะล้าพอคิดไม่หยุดสักทีนอนก็นอนไม่หลับตื่นขึ้นมา ความคิดมันจะมีประสิทธิภาพได้ยังไงเพราะว่าฝันตลอดนะ อันนี้เป็นความสมดุลนะที่เราต้องทำให้มีขึ้นกับ จิตใจของเราด้วย จริงๆมันยังมีความสมดุลอีกหลายอย่างนะที่สำคัญนะ เช่น เราให้ความสำคัญของการพัฒนาจิตใจนะ เห็นว่าการพัฒนาอารมณ์เนี่ย นะมันเป็นเรื่องสำคัญเราก็เลย มาวัดมาปฏิบัติธรรม เอาธรรมะเนี่ยมาเป็นเครื่องช่วย ควบคุมจิตพัฒนาอารมณ์ แต่ธรรมะนี่มันก็ต้องมีความสมดุลเหมือนกันนะ เช่นต้องมีความสมดุลระหว่างศรัทธากับปัญญา นะความสมดุลระหว่าง วิริยะกับสมาธินะ สี่ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าอินทรีย์นะอินทรีย์นี่มีห้า แบ่งเป็นสองคู่เนี่ย ศรัทธากับปัญญาวิริยะกับสมาธิ ศรัทธามากไปนะแม้จะเป็นศรัทธาที่ดีนะก็อาจจะงมงาย นะหรือว่า ลุ่มหลงได้นะต้องมีปัญญาแต่ถ้าปัญญามากไปมันก็จะกลายเป็น ขาดความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าเกิดความหลงตัวลืมตนได้ง่ายต้องมีศรัทธา เช่นอย่างน้อยศรัทธาในครูบาอาจารย์ นะก็ทำให้เชื่อฟัง มันก็ช่วยทำให้ไม่ไปหลงติดในอัตตาตัวตนมากหรือหลงติดในความเก่งของตัว นะเพราะมีครูบาอาจารย์มีกัลยาณมิตรเนี่ยคอยตักคอยเตือน ถ้าศรัทธาเนี่ยมันก็ทำให้ฟังรับฟัง แม้จะยังไม่เห็นนะแต่ว่าก็ฟังเอาไว้ ก็ช่วยทำให้ไม่หลงทิศหลงทางได้ วิริยะกับสมาธิก็เหมือนกันนะถ้ามีวิริยะมากไป ใจก็ฟุ้งซ่านง่าย แต่ถ้าสมาธิมากไปมันก็ไม่อยากจะทำอะไร อยากจะสงบอย่างเดียวนะ แม้กระทั่งธรรมะเป็นของดีเนี่ยแต่ว่ามันก็ต้องมีความพอดีเหมือนกัน หรือว่า เวลาเราทำงานเวลาใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีความสมดุลระหว่าง นะ การทำงานกับการพักผ่อนนะทำแต่งานไม่พักเลยมันก็ไม่ได้ หรือว่าพักอย่างเดียวเลยไม่ทำนี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน มันมีความสมดุลระหว่างงานกับ สิ่งอื่นๆอีกเช่นงาน ครอบครัว และสุขภาพเนี่ยอันนี้เป็น3แล้วนะ สมดุลนี่มันไม่ใช่มีแค่2นะบางทีมันต้องมีความพอดีระหว่างสิ่ง3สิ่งที่สำคัญทั้งนั้น ซึ่งอันนี้เราก็ได้คุยกันไปบ้างแล้วเมื่อตอนเย็น งานก็สำคัญ ครอบครัว ก็สำคัญนะทำงาน จะลืมครอบครัวก็ไม่ได้นะ หรือว่าทำงาน คำนึงถึงครอบครัวแต่ว่าไม่คำนึงสุขภาพก็ไม่ได้ นะสุขภาพเองก็ต้องมีความพอดีกันระหว่างสุขภาพกายกับสุขภาพใจ เพราะจริงๆในชีวิตเราเนี่ยมันมีความสมดุลที่เราต้องคำนึงหลายอย่างนะ แต่อย่างน้อยในพื้นฐานเนี่ยคือว่าความสมดุลระหว่าง กายกับใจ นะแล้วใจเองก็ต้องมีความสมดุลนะระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ความคิดกับความรู้สึก ซึ่ง พูดอีกแง่หนึ่งก็คือว่า คิดเก่งคิดไวก็ดีแล้วแต่ต้องมีความสามารถในการวางความคิดได้หยุดความคิดได้ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของสติเรื่องของสมาธินะ ที่จริงเรื่องของกายเนี่ยมันก็ยังมีความสมดุลที่ต้องคำนึงนะ ระหว่างการกินกับการออกกำลังกายเนี่ย การเสพการกินก็เป็นเรื่องการเอาการสร้างพลังงานเข้าให้เกิดขึ้นในร่างกาย มีพลังงานมากๆนะแต่ว่าไม่ใช้ไม่ออกกำลังกาย มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ กินมากแต่ไม่ออกกำลังกายตอนนี้ก็สร้างความทุกข์ให้กับ ผู้คนมากมายเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะโรคอ้วนโรคหัวใจนะเพราะว่า กินเยอะแต่ว่าไม่ได้ใช้พลังงานที่มีเนี่ย ในทางตรงข้ามถ้าใช้พลังงานมากแต่ไม่กินเลยหรือกินน้อยมันก็มีปัญหาเหมือนกัน ผอมนะ คนสมัยก่อนเนี่ยมีปัญหาคือใช้พลังงานเยอะแต่ว่าการกินเนี่ยน้อย คนสมัยนี้อีกแบบนึงคือกินมากแต่ว่าใช้พลังงานน้อย ก็ ทำให้อายุสั้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาดูดีๆนะร่างกายของเรา จิตใจของเรามันต้องการความสมดุลนะชีวิตของเราเนี่ยเป็นเรื่องการ คำนึงความสมดุล นะซึ่ง มันมีหลายคู่ที่เราจะต้องให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีสติการมีเวลาที่จะพิจารณา รวมทั้งการมีสิ่งแวดล้อมและกัลยาณมิตรที่เกื้อกูลเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ รักษาความสมดุลหรือสร้างความสมดุลที่ เกื้อกูลต่อชีวิต ซึ่งในที่สุดก็จะพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางได้ คำนี้พูดกันเท่านี้นะกราบพระ